สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎและชาวส่องนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้ชาวราศีกรกฎนะคะ อุ้ยลืมทำท่าจิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้ชาวราศีกรกฎนะคะ บอกไว้ก่อนว่าอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมอาจจะเกิดขึ้นกับบางคน หรือไม่เกิดขึ้นเลย หรืออาจจะเกิดขึ้นเพียงนิดเดียว หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ อย่างไรก็ตามอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บนะคะ จิ๊บก็จะขึ้นไลน์แอดตรงนี้ไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ สามารถแอดแล้วก็นัดหมายเวลาในการดูดวงเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจิ๊บจะดูคิวให้ โอเค แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากถึงจะไม่ได้ตอบอะไร แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาจนถึงวันนี้ แล้วก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ คลิปของจิ๊บจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คลิปนะคะ ซึ่งตอนนี้คลิปความรักนะคะ LEP ประจำเดือนพฤษภาคมอะค่ะ ได้อัพลงไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้คลิปนี้เป็น EP ที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องการงานการเงินเกี่ยวกับเดือนพฤษภาคมค่ะ แล้วก็อันที่ยังไม่ได้ทำที่กำลังจะทำต่อไปคือ SEP นะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความรักของคนโสดในเดือนพฤษภาคมยังไม่ได้อัพนะคะ ตอนนี้อัพเรื่องความรักของคนมีคู่ LEP เดือนพฤษภาคมนะคะ เป็น LEP ที่ 10 ไปแล้ว แล้วอันนี้เป็น EP ที่ 7 สำหรับการงานและการเงินนะคะอ่ะ มาดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2563 นะคะ คนที่เกิดในราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าการงานเป็นอย่างไรบ้างในภาพรวมของเดือนพฤษภาคมนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องบอกเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำงานได้ประสบความสำเร็จดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน ต่างชาติต่างภาษาจะดีมากๆ หรือติดต่อคนที่อยู่นอกองค์กรนะคะ คุณจะทำงานได้สำเร็จมากถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับผู้คนต่างๆนะคะ คุณทำงานได้ประสบความสำเร็จดีและที่สำคัญค่ะ คุณมีการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้คุณ หรือไม่ก็จะมีเกี่ยวกับงานเก่าๆ หรือเจ้านายเก่า เอางานมาให้ทำสะสางงานเก่าอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าโอกาสจากผู้ใหญ่ที่เคยทำงานด้วยนะคะ เข้ามาหาคุณในเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันมีเรื่องเด่นๆอยู่ก็คือ คุณอาจจะถูกปฏิเสธเกี่ยวกับงานบางอย่าง การปฏิเสธเนี้ยคุณอาจจะถูกปฏิเสธ หรือตัวคุณเองอาจจะปฏิเสธงานบางอย่างนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ว่ามันจะมีเรื่องเด่นอยู่เรื่องนึงก็คือนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้สำคัญนะคะไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการถูกโกงถูกหักหลัง ถูกเล่นไม่ซื่อนะคะซึ่งปัญหาพวกนี้ คุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองคือเรียกง่ายๆว่าถ้าดูภาพรวมของไพ่ทั้งหมดเนี่ยบอกได้ว่าตัวคุณเองนะคะชาวราศีกรกฎจะพบเจอเรื่องเกี่ยวกับการเล่นไม่ซื่อคิดไม่ซื่อ ในเรื่องของการแข่งขันคุณอาจจะต้องแข่งขันเรื่องบางเรื่องในเดือนพฤษภาคมและการแข่งขันเนี้ยค่ะอาจจะทำให้คุณถูกปฏิเสธบางอย่างเพราะว่ามันมีการคดโกงเล่นไม่ซื่อหรือหักหลังกัน ในสายงานหรือในองค์กรหรือภายนอกองค์กรน่ะทำให้คุณอาจจะถูกปฏิเสธในบางอย่างและตัวคุณเองค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญเลยเป็นคนสำคัญที่ต้องสู้แล้วก็แก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองแม้ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำหรืออยากจะเปิดโอกาสให้แค่ไหนแต่บางทีพอมาเจอภาวะแบบนี้ค่ะให้ทำใจค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะควบคุมมันได้เนาะเพราะมันเป็นเรื่องของการเล่นไม่ซื่อคดโกงกันมันทำให้คุณอาจจะแข่งขันอะไรบางอย่างแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะว่ามันมีไพ่ของแห่งการปฏิเสธหรือถูกปฏิเสธมาด้วยในการเล่นไม่ซื่อนั้นก็เอาเป็นว่าขอให้คุณทำเต็มที่เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่ที่ สนับสนุนคุณอยู่นะจากไพ่ใบนี้ มีคนที่สนับสนุนคุณอยู่แต่ว่าก็จอดเหมือนกันจอดเพราะว่ามันมีการคดโกงบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะให้คุณทำเต็มที่ก็พอและงานที่คุณทำอยู่มันประสบความสำเร็จดีผู้ใหญ่ถึงอยากจะสนับสนุนและก็อาจจะโยนงานเก่าๆหรือโครงการเก่าๆหรือ การค้าคู่ค้าเก่าๆอาจจะเข้ามาด้วยนะคะเอาเถอะค่ะอย่างไรก็ตามยังมีเรื่องดีๆอยู่นะคะส่วนเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ที่เราจะเหนื่อยหน่อยกับการแข่งขันนั้นกับการที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นเกี่ยวกับลุยเกี่ยวกับการแข่งขันกับคู่ค้าคู่แข่งอะไรก็ตามแล้วมันมีการเล่นไม่ซื่ออยู่ขอให้คุณทำให้เต็มที่ค่ะเพราะคุณต้องลงไปลุยเองนะแล้วบางทีครั้งนี้มันอาจจะไม่สำเร็จแต่มันอาจจะมีผลต่อครั้งหน้าก็ได้ให้คุณทำเต็มที่นะคะอ่ะมาดูกันว่าแล้วความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับงานในเดือนพฤษภาคมนะคะชาวราศีกรกฎรู้สึกยังไงเกี่ยวกับงานของคุณ ชาวราศีกรกฎรู้ดีค่ะ ว่ามันมีบางเรื่องที่เป็นสีเทาๆเห็นไหมคะมี The Devil มันเป็นเรื่องของการคดโกงสีเทาเล่นไม่ซื่อ เหมือนเดิมค่ะแต่อันเนี้ยคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณลงไปเล่นด้วยมันสีเทาอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วแล้วคุณก็รู้ด้วยว่า มันทำให้คุณแข่งขันไม่สำเร็จเพราะความคดโกงหรือสีเทาๆนี่แหละมันทำให้คุณทำไม่สำเร็จในเรื่องบางเรื่องที่คุณเข้าไปแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งงานนะคะคุณรู้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจมันเพราะว่า คุณก็รู้ดีนั่นแหละค่ะว่าจริงๆแล้วการทำงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จดีมีความสุขดีและลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกๆงานดูสิคะทั้ง The Star ทั้ง Queen Pentacle นะคะ แปลว่า งานของคุณที่คุณทำอยู่นะมันจะประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีและคุณก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถทำงานได้ดีมีอำนาจในงานของตัวเองและประสบความสำเร็จจะหยิบจับอะไรคุณทำได้สำเร็จทุกอย่างอยู่แล้วในเดือนพฤษภาคมมีแค่การแข่งขันบางอย่างเท่านั้นเองที่มันเป็นปัญหาและคุณก็ต้องปล่อยมันไปเพราะมันมีการโกงการเล่นไม่ซื่อการหักหลังอยู่ในนั้นและคุณรู้ดีว่าการที่จะผ่านมันไปได้คุณยังต้องใช้ connection เพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่อีกนานนะคะโอเคคุณรู้สถานการณ์ดีอยู่แล้วดูจากความคิดของคุณในเดือนพฤษภาคมเพราะว่าสิ่งอื่นๆที่คุณยังทำอยู่เนี่ยมันยังเป็นไปได้ด้วยดีนะงานอื่นๆมันยังราบรื่นยังประสบความสำเร็จอยู่มันมีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวที่เข้ามาคุณปล่อยวางมันไปเลยอะมาดูว่าไพ่แนะนำอย่างไรนะคะในเดือนพฤษภาคมเกี่ยวกับเรื่องงานไพ่แนะนำว่าชาวราศีกรกฎควรทำอย่างไร ไพ่ก็มาตอกย้ำเรื่องเดิมอีกนะเพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่จะขึ้นเรื่องเด่นๆในเดือนนั้นนะคะไพ่บอกว่าคุณทำงานได้ดีอยู่แล้วค่ะคุณสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคุณ มีความจริงใจให้กับงานทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและเพื่อนๆร่วมงานหรือบุคคลต่างๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ และคุณยังต้องใช้ การติดต่อประสานงานยังต้องเดินไปข้างหน้าอีกไกลยังต้องติดต่อกับหลายฝ่ายยังต้องทำงานร่วมกับหลายฝ่ายถ้าหากว่าคุณ ยังอยากต้องการตำแหน่งนั้นยังอยากต้องการที่จะก้าวไปสู่จุดนั้น เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะที่คุณฝันไว้หวังไว้หรืออยากที่จะทำหรืออยากที่จะ ทำให้มันสำเร็จอ่ะคุณยังต้อง ติดต่อประสานงานอีกหลายๆฝ่าย อีกนานค่ะกว่ามันจะได้ตามที่คุณต้องการไอ้ความผิดหวังเรื่องของการแข่งขันเนี่ย มันจะต้อง เดินหน้าต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จเพราะในส่วนของความรู้ความสามารถคุณมีพร้อมแล้วแหละแต่ว่าบางอย่างอ่ะในสภาพแวดล้อมอ่ะมันยังไม่พร้อมในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะขัดแย้งกับบุคคลบางบุคคลนะ คุณต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองบุคคลที่คุณขัดแย้งอยู่นั้น มีแต่คุณเท่านั้นที่จะทำให้ มันดีขึ้นได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคไพ่แนะนำแบบนี้นะว่าสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณอาจจะรู้ว่ามันถูกหักหลังเนี่ยคุณอาจจะต้องติดต่ออีกหลายครั้งหรือทำอีกหลายอย่างเกี่ยวกับการติดต่อเพื่อให้ได้มานะคะในอนาคตโอเคค่ะงั้นมาดูเรื่องการเงินกันเลยค่ะชาวราศีกรกฎว่าการเงินในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะการเงินของชาวราศีกรกฎ ภาพรวมของการเงินนะคะ คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะ รายได้เนี้ยอาจจะเป็นโบนัสอาจจะเป็น โชคลาภอาจจะเป็นเงินที่ได้จากมรดกอาจจะเป็นเงินที่ได้จากการค้าขายอะไรบางอย่างที่มันได้มาเป็นก้อนเฉยเลยนะคะแล้วก็เพราะว่าที่บอกว่ามันอาจจะเป็นการค้าขายขายของบางอย่างที่ดินทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะมันมีไพ่ของสองถ้วยคือการตกลงเซ็นสัญญาบางอย่างมันอาจจะเป็นการขายที่ดินขายหรือว่าเป็นมรดกเป็นอะไรพวกนี้ที่มันจะทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามานะในเดือนพฤษภาคมคุณจะได้รับเงินก้อนหรือโชคลาภแต่ว่าเงินเนี้ยค่ะมันอาจจะต้องเสียไปคือได้มาแล้วมันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอะค่ะส่วนเรื่องที่ใช้จ่ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความจำเป็นในครอบครัวหรือความจำเป็นเกี่ยวกับคนที่เรารักเช่นพ่อแม่ลูกหรือว่าแฟนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องเสียสละเงินก้อนที่ได้มานะมันก็เลยทำให้เราอาจจะต้องวิ่งเต้นเรื่องเงินนะ ในเดือนพฤษภาคมมันจะมีช่วงเป็นช่วงๆนะคะที่แบบร้อนเงินต้องหาเดี๋ยวนี้ต้องได้ตอนนี้อะไรแบบนี้สภาวะจะเป็นในลักษณะนี้แต่ตัวคุณเองสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ค่ะคุณสามารถ คุณเป็นคนที่หาเงินเองคุณเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองนะ บอกได้เลยว่ามันจะมีเงินก้อนสรุปก็คือนะภาพรวมของเดือนพฤษภาคมมันจะมีเงินก้อนบางอย่างเข้ามาอาจจะเป็นขายรถขายบ้านขายที่ดินหรือได้รับมรดกหรือ เป็นลาภลอยมาเลยก็ได้นะเป็นโชคลาภเลยก็ได้แต่ว่าพอมันได้มามันจำเป็นต้องเสียไปให้กับคนที่เรารักแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมจะมีเรื่องของการที่จะต้องใช้เงินแบบเร่งด่วนแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะคุณเป็นคนหาเงินเองแล้วก็เป็นคนที่ ตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหามันได้นะคุณจะผ่านมันไปได้ แล้วมาดูกันค่ะว่าไพ่แนะนำอย่างไรเกี่ยวกับการเงินในเดือนพฤษภาคมชาวราศีกรกฎควรทำอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกว่าการวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินค่ะมันจะทำให้คุณมีปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ้างคือมันจะเหนื่อยหน่อยที่ได้เงินมาแล้วมันจะต้องใช้ออกไปแล้ววางแผนงานไม่ตรงกันกับคนในครอบครัวหรือคนรักหรือคนรอบข้างคือมันจะต้องเอาเงินไปใช้ทำอะไรสักอย่างนึงมันอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งทำให้มีปากเสียงกันได้ในเรื่องของการที่จะนำเงินไปใช้อะไรนะคะแล้วก็ ให้ระวัง การถูกโกง การสูญเสียเงิน แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่มีอะไรมากค่ะเพราะว่าเงินที่ได้มา มันจะมาแล้วออกไปเพราะมันมีเรื่องจำเป็นต้องใช้ไพ่ก็ตอกย้ำเรื่องเดิมๆนะคะในเดือนพฤษภาคมน่าจะมีลักษณะเป็นแบบนี้อย่างไรก็ตามค่ะมีเงินเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะต้องจ่ายออกไปดีกว่ามันไม่มีเงินเข้ามานะคะถือว่าเป็นเรื่องดีที่เรามีเงินเข้ามาแล้วมันพอที่เราจะใช้จ่ายแม้มันจะหมุนๆก็ตามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามจิ๊บนะจ๊ะยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จิ๊บด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยค่ะ